ครับผมครับผมมาต่อมาต่อพี่น้อง มาเบิ่งเจ้าสุดหล่อกับเจ้าสายดุครับเอ้า ฝนบ่ตกดินก็จะแข็งนะครับ เออ ตัวนี้ก็เขียวใบมีดผมนะครับนี่ บา เออเออโอ้ บ่มีเบิดครับบ่มีเบิด มีแต่น้ำหนักบ่ได้ครับ ต้นไม้ต้นหลังรถนี่ก็สิซวยออกนะครับว่าซั่น โอ้รถมันเดืองก่อนครับ มันเลยขวดนะครับ เออ บ้า โอ้ ตัวนี้เป็นทางเก่านะครับเป็นทางเก่าอ๋อตำกงใหม่ได้เอา โอ้ มันสิตำกงใหม่อยู่ทางหลังอันเนี้ยบ่เห็นครับข้าตะตู้ เออ บ้า อันนี้อายุอานามก็ประมาณจักปีพี่น้องห้าหกปีนี่นะครับ ห้าหกปีนะครับ ยังใหม่ๆอยู่พี่น้องโอ้รักษารถดีแฮงนะครับ นี่ใบฟานพระราชทานนี่เขาดีหลายว่าซั่น โอ้ คิดแต่จากเดืองเร็วโพดนะครับรถหน่อยมันเดืองแหนนกับฟรีโลดนะครับ เอา ใส่กันเบิ่งครับใส่กันเบิ่ง ทาง พี แอล ห้า ห้าสิบทั้งสองคันนะครับ โอ้ยเข้าดีอีหลีครับ ใบพานพิฆาตเท่านี้ เข้าดีเป็นตาหนายนะครับ <laughs> เข้าดีแห้งครับเข้าดีแห้ง อ่ะ กว่าคุณทางลงครับอลังสีแล้วแล้วพี่น้องเลย ฟรีเร็วโหดพี่น้องเอียงแหนนกับฟรีโหลดครับ คันนี้บ่ค่อยหอนปานใดครับเห็นว่าสิเปลี่ยนเทอร์โบอยู่นะครับ เห็นเพิ่นว่าได้ล่ะพี่น้อง เวียดสองก้อนครับ เอ้า ทีมงานแจ็คลอยแรง ร้อยสามสิบหกแรงมานะครับห่วยบ่แม่นร้อยแปดสิบหกไหมล่ะ ร้อยแปดสิบหกแรงมานะครับ เอา ขอเข้าไปครับ แตกผู้ผู้เข้าไปคือกัน ทางหุ่นพานสี่ครับตั้งพีพานสามนะครับผม ทีมงานรถรอครับทีมงานรถรอ เอา เจ้าแดงคอนเทนต์เน่าดันละพี่น้องเลย เดี๋ยวโป้พาไปเบิ่งเจ้าแดงคอนเทนต์ก่อนครับ โอ้โอ้ มา เอามาแล้วครับ โอ้ ขุนแผนเมืองอุบลนะครับนี่ เอา เสียงกันมังกันดูเสียงกันมังกันดู โอ้ โอ้ มาตัว ขั้นนี้เสียงบ่ค่อยออกปานใดนะครับ ปลายไทเทนะครับ มันเป็นสองนิ้วบ่หรือสามนิ้วแล้วพี่น้อง <laughs> เดืองแน่ก็จากฟรีเลยครับ โอ้ อาสิเกาะอีกนะครับ โอ้ขั้นนี้หางเข่านะครับขนาดโค้งหน่อยก็มูได้นี่พี่น้อง โอ้ย มาแต่ใช้เอกบาทมาแต่ใช้เอกโอ้ยสุดได้อีกบาท โอ้ย สงสัยน่าจะทีมงานเพิ่นนะครับ โอ้ทีมงานนี่ใส่แว่นตาว่ามันเบิดทุกคนนะครับสงสัยมันกันฮ้อนแดดได้คือครับ เอา แสดงคอนเทนต์อวยไล่มาอีกแล้วครับ ปาดคุณทางนะครับรถหน่อยก็อาจสิเฮ็ดยากแน่จักหน่อยเพราะว่าดินมันแข็งนะครับ เออ คันนี้บ่เข้าท่อคัน คันพุ่นนะครับ คันนั้นเข้าดีอีหลีครับมันเป็นนำใบผานบ่ครับหรือเป็นนำหยังก็บ่รู้นะครับ <laughs> ไปไถแน่นั่นไถบ่เข้ามาไถนี่ โอ้ <laughs> แข่งวิบากก็มาครับประธานนี่โอ้ย
ร้านเมาหมด
นี่บ่ มาไถแน่นี่ คันนี่ไถบ่เข้า บ่
เดี๋ยวขอโต้นี่ออกก่อน
บ่บ่มาไถรถ เอาไว้นี่ละ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำกัน <laughs> โอ้ยเกือบตำกันเลยพี่น้องโอ้ เฮ็ดดีเฮ็ดดีเนี่ยนี่ เฮ็ดงานนำกันก็สิตำกันเอาไปเอามาโอ้ย จักแนวไหน คันนี้ไถเข้าบ่ครับ จะเป็นนำผู้ตั้งผานบ่ครับคือจั่งใดก็บ่รู้นะครับ เบิ่งเบิ่งคันนี้ครับ พญาหางเข้าครับคันนี้ เออ เออ โอ้ เข้าอีหลีเด้อพี่น้อง จำคานรีบครับโอ้น ใบพระราชทานเฮานี่ได้การอีหลี
จับบักจับแกบ้
โอ ยจำบักเลยครับพี่น้องเอ้ย เข้าอีหลีครับเข้าอีหลี หางโค้งหน่อยก็ตัวนั้นจ่อยนะครับ โอ้ มีแต่รถบ่ไปพี่น้อง มันเป็นนำใบบ่ครับ โอ้ย เข้าอีหลีครับเข้าอีหลี โอ้ย เข้าดีเลยครับเข้าดีหลาย โอ้มีการซ้ำอีกครับซ้ำอีก <laughs> ใบพระราชทานเฮา เอาคลิปนี้ก็ให้เพิ่นมั่งกันแน่ก่อนนะพี่น้อง คลิปหน้าเพิ่นอาจสิ ได้ดันนะครับ ก็สิบ่ได้อยู่ดนนะพี่น้องจักหน่อยก็สิได้ฟ้าวเมื่อนะครับไปหารถก่อน เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับสวัสดีครับ